นี่ก็ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบอนสีสวยๆนะคะท่านผู้ชม ร้าน ที่สวนคุณแป๋นนะคะ อยู่แถวอนุสาวรีย์ รัชกาลที่1นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ท่านผู้ชมดูต้นนี้นะคะ อิเหนาท่านผู้ชมดูอิเหนานะคะ อิเหนาขาวใสเลย โอ้โหกำลังมีดอกด้วย นี่
ทำไมมันสีชมพูเรื่อยๆมา
อิเหนาแพงหรือเปล่าไม่รู้อิเหนานะคะท่านผู้ชม
สวยเนาะ
สวยงามมากเลย ก็ใหญ่มาก
อันนี้คิดว่าเป็นอะไร ลูกไม้เลย
อันนี้อะไรปราสาททองไหม หรือลูกไม้ไม่รู้นะคะ ไก่ราชาวดี
ใจราชาวดี
ไก่ราชาวดีนะคะท่านผู้ชม
ของคนมาแล้ว
ศรีบุรีรัมย์
เนี่ย
ต้นนี้พญามนนะคะท่านผู้ชม พญามน มีสีเขียวด้วยนะคะท่านผู้ชมพญามนสีเขียวนะคะ ต่างกันตรงพื้นใบสีเขียวนะคะ นี่ค่ะสองแบบนะคะ
พญามนมีสีเขียวด้วยป่ะไม่ใช่ลูกไม้เหรอ
ไม่รู้
เอ๊ะ
พญามนเลย แล้วก็อันนี้หง ไหนล่ะป้ายเขาอ่ะ ไม่เห็นมีป้าย ใช่ไหมหงสุวรรณเนาะ เห็นวอแหวน
ไม่ไปหรือ
ป้ายลืบอีกแล้ว
นี่ล่ะนี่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 
ไอ้นั่นก็อะไรเอ่ย นี่มาดูต้นนี้ดีกว่าหลวงราชเสน่หานะคะท่านผู้ชมสวย ส่วนอันนี้น่าจะเป็น
ศรีบุรีรัมย์
หนุมานอะไรนะนี่
อ๋อเนี่ย ไม่ใช่ดอกไม่ใช่
หนุ
อ๋อหนุมานอะไร
มานอะไร
หนุมานอะไรหนุมาน
จองถนนหรอ
ไม่ไม่ ฮะ
จองถนนไหม ป้ายเดี๋ยวขอดูหน่อย จองถนน หนุมานจองถนน ชมหนุมานจองถนนนะคะ ใบเขาก็จะประมาณนี้
อันนี้โตเต็มที่แล้วนะ
โตเต็มที่แล้ว กัดสีเรียบร้อย ต้นนี้ศรีบุรีรัมย์ค่ะท่านผู้ชม สวยนะคะ
อันนี้อาจารย์ขายไหม
จันฉายค่ะต้นนี้ จันฉายนะคะ
อุ้ยโทษโทษ คล้ายๆโตเต็มที่แล้ว
ตอนมาคราวก่อนนี่ รู้สึกว่าเยอะอยู่นะคะ ตอนนี้ก็คงขายไปบ้างแล้ว เหลือไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ
อันนี้คิดว่าอะไรเนาะ กำลังแตกกอดี
ถ้าไม่มีป้ายเราก็จำไม่ได้เนาะ นี่ราคานี่มันเท่าไหร่นะ วันนี้ไม่มีราคาติดนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ นี่ก็พญามน
อันนี้ โอ้พ่อพาไหม
ดูหูว่ามีหูไหม
ข้างล่างบ่
เนี่ยใต้ใบอ่ะ
ต้องให้จับเลย
โอ้ย
ไม่มี
นี่ยังไม่มีหูอ่ะ ส่วนนี้ก็จองถนนหนุมานจองถนนอุ้ยสีแดงเข้มสวยจังเลย
อ๋อ
สวยเนาะ จองถนนนี่
มันเหมือนมันลงหัวเนาะมันก็เป็นแตกมา อันนี้นี่ก็ไก่ใช่ไหมนะไก่ ไก่ตรงที่น่ะใช่ไหม
ใช่ไก่ราชาวดีไหม จุดทำไมไม่เยอะเลย
ยังไม่ออกเหรอยัง อย่างนี้คืออะไรมันใช่หลวงราชไหม
ไม่ใช่ หลวงลาดต้นนู้นหลวงลาด อันนี้หายไปหมดแล้วเนาะ
อืม
ไก่ทองประเสริฐคราวที่แล้วนะ มัคควานหรือไก่ทองคราวที่แล้วมี 2-3 ต้น
อืม อืม
อุ้ยนุ่น
อะไร
เพชรพันล้านหูแดงทำไมเพชรพันล้านหูแดงล่ะ
ไม่บอก
นั่นเพชรพันล้านนะแต่ทำไมเขาหูแดง
คิดว่าแต่หงเหินนะเนี่ย
ไม่ใช่เพชรพันล้าน เมื่อก่อนราคาสูงมากเลย โอ้โห
เพชรพันล้านเหรอ
เพชรพันล้าน
อันนี้ไก่เหมือนกันไก่ใกล้กัน
เนี่ยเพชรพันล้านทำไม งงว่าทำไมเพชรพันล้าน
ทำไมหูแดงบอก
ตรงหูอ่ะสะดือ ขอบหูแดง ไม่เคยเห็นนะ น่าจะใช่แหละป้ายเขาไม่มีโหท่านผู้ชมอิเหนาหมดเลยนี่ต้นสูงแล้วด้วย
เนี่ยตรงเนี้ย
ฮะ อันนั้น โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม สวยงามมากนะคะอิเหนา
ขาวดีแท้เนาะ
ใบใหญ่
สีสวยเอ้ยสีขาวสวย
โอ้โห สวยงามมากดูว่ากระดูกใบสีเขียว พื้นใบสีขาวจั๊วะเลยไม่รู้
ทำไมไอ้
สวยเนาะ
อย่างนี้มีรอยหนอนกินบอกหรือยังไง
นอนนั่นแล้วนี่กินน่ะ
หวาย หวายสร้างบาเถอะ
<laughs> อยู่ที่ใต้ใบหนอน
เว้ย
<laughs> เป็นรูๆเนี่ย มันจะรอดพ้นไหมมีแต่หนอนนั่นแหละเนี่ย แต่ขนาดใบใหญ่ขนาดนี้หนอนไปอยู่หลบอยู่ไหนนะนู้นแตกกอแตกเหล่าเห็นไหมลูกเขาเต็มเลย
นี่ก็
เขาขาย
ออกสีชมพูเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สวยเนาะ
อืม
สวนนั้นนี่ลูกไม้ด้วยนี่ เยอะแยะเลยนะคะสวนคุณแป๋นนะคะ สวนคุณแป๋นอยู่ใกล้อนุสาวรีย์รัชกาลที่1นะคะ ใครสนใจก็แวะมาได้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างเนาะใต้คลิป
เนี่ยดูใบค่ะ
สวยอะ
ใบ
แกไม่
เนี่ยดูว่าสวยนะเนี่ย
ได้แช่น้ำไม่ได้อะไรเลยนะคะท่านผู้ชม
ไม่
ก็คือปลูกไว้
ได้อยู่ในตู้เลยนะ
นี่นะคะอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เนี่ยถ่ายให้ดู โอ้อยู่ใต้ต้นโพนะคะท่านผู้ชม
ที่ว่าเหมือนสอปัญญา
เนี่ยเอาไว้ใต้ต้นโพมีร่มนะคะ ไอเสียงดังที่ร้องดังตอนนี้นะคะคือจักจั่นนะคะท่านผู้ชม โอ้บอกไม่ถูกว่าต้นอะไรเนาะ สวยงาม นี่ค่ะ ไม่มีชื่อปักนะคะก็เลยไม่รู้ชื่อ มีต้นสูงใหญ่เหมือนกันนะคะนี่ดูใบนี้ ต้นสูงนะคะ เนี่ยฟอร์มกอเขาก็สูง เป็นฟุตเลยนะคะ ลายแปลกๆไม่รู้ชื่อนะ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ